สามารถติดตามนิยายเรื่องอื่นๆของแมวดำได้ที่ Readawrite Meb Ebook Tunwalai แล้วก็ Dek-d นะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ เพื่อนครับตั้งท้องให้กูหน่อย EP 4 ชีวิตวันๆของผมก็ผ่านไปเรื่อยๆ แต่ที่แปลกไปนั้น คือผมหายดีบ่อยมาก เช่นวันนี้ที่พวกเรานัดกันไปทำรายงานที่ห้องของมันหลังเลิกเรียน เที่ยงนี้กินอะไรดีวะ ไอ้บิววิ่งมากอดคอผม ผมยืนหน้ามองเมนูอาหารของโรงอาหาร ก็มีแต่เมนูเดิมๆ ป้า เอากะเพราหมูสับ ผมบอกป้าเจ้าของร้านกะเพราอีกแล้วเหรอ ไอ้บิวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ มันผละออกจากผมเดินไปนั่งที่ ผมยืนรออาหารที่สั่งไม่นาน ข้าวกะเพราหมูสับก็ถูกนำมาไว้ตรงหน้า อร่อยไหม เสียงไอ้เดย์ถาม พลางตักข้าวเข้าปากคำใหญ่ ผมอ้าปากจะด่ามัน มันจึงเอาไก่ทอดมาอุดปากผม ก็ได้ กูไม่โวยก็ได้ เห็นแก่ไก่ทอดหรอกนะ วันนี้เรียนหนักชิบหาย ไอ้ปาร์คบ่นไปกินไป แต่กูหนักกว่า ทั้งโต๊ะหันมองเสียงร้องไห้ของไอ้ข้าว มันยืนร้องไห้ปลอมๆที่โคตรจะหลอก มึงเป็นไร ไอ้เดย์ถาม คนที่กูคุยด้วย ทิ้งกูไปหาพี่มึงอีกแล้ว มันบอกพลางร้องไห้ดังกว่าเดิม โว้ย หยุดร้อง กูรำคาญ ไอ้บิวด่าเพื่อนไม่จริงจัง ตอนมันอกหักครั้งแรก ทุกคนก็ปลอบมันอยู่หรอก แต่มันบ่อยเกินไง เลยชินกับมันแล้ว ไอ้เพื่อนเหี้ย กูอกหักนะ แล้วไง ทั้งโต๊ะต่างพร้อมใจพูดพร้อมกัน ทำให้ไอ้ข้าวชะงักนิ่ง เบ้หน้าไม่พอใจ เพื่อนเลว มันว่าไม่จริงจัง พลางเช็ดน้ำตานั่งลงข้างๆผม ก่อนจะแย่งจานข้าวผมไปกิน เอ้า ผมนั่งมองมันตักข้าวเข้าปากหลายคำ ไอ้ห่านี่ อยากจะด่ามันแรงๆนะ แต่มันคงไม่สะทกสะท้าน เพราะมันหน้าหนา หนาพอๆกับไอ้เหี้ยที่นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ข้างผมเนี่ย ช่วงเย็นผมติดรถไอ้เดย์มาที่บ้านมัน ส่วนพวกเพื่อนนั้นแวะไปที่ห้องของตัวเองก่อน เราจะตามมาอีกทีทีหลัง ยังไงต่อ ผมหันมองหน้าไอ้เดย์ มันหันมามองหน้าผมเพียงนิด ก่อนจะหันกลับไปมองถนน อะไร ที่มึงให้กูทำไง ฝังรังไข่แล้ว แล้วยังไงต่อ ผมถามมันอีก ก็รับน้ำเชื้อของกู แล้วก็ท้อง ผมนั่งจ้องหน้ามันนิ่ง นี่มันกวนตีนผมสินะ เดี๋ยวเราไปทำกิฟกัน แต่ขอเคลียร์รายงานให้เสร็จก่อน มันบอกพร้อมยิ้มขำ ถ้ามึงกับกูไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กนะ มึงโดนตีนกูไปแล้ว คิดว่ากูกลัวมึงเหรอ มันเอ่ยท้า แม่งอยากถีบจริงๆ แต่เกรงใจ เดี๋ยวรถเข้าข้างทาง ผมไม่อยากนอนหยอดน้ำข้าวต้ม รถราคาแพงขับเข้ามาจอดในชั้นจอด VIP ก่อนเราจะขึ้นห้องกัน ผมกับมันแวะซื้อของกินเล็กน้อย เพื่อเอาไว้กินระหว่างทำรายงาน พ่อแม่มึงเป็นยังไงบ้าง จ่ายหนี้หมดแล้ว ผมบอกมันพลางหยิบขนมก่อนจะหันไปมองหน้ามัน ขอบใจมึงมากที่ช่วยครอบครัวกู มือเรียวตบไหล่เพื่อนเบาๆ ไม่ใช่แค่กูที่ช่วยมึง มึงเองก็ช่วยกู ผมพยักหน้ารับเบาๆ ก่อนจะเดินไปจ่ายของ แล้วเดินขึ้นห้อง พอดีกับที่พวกไอ้ข้าวมาพอดี มามา กูเอาของดีมาด้วย มันบอกพลางยกคิ้วกวน ของดีที่ว่าก็คงเป็นแอลกอฮอล์แน่ ตี 1:23 น.จะเรียกว่าทำรายงานหรือมากินเหล้ากันดี เพราะตอนนี้พวกผมเมาจนไม่เหลือชิ้นดี ส่วนเรื่องรายงานน่ะเหรอ ช่างแม่ง ไอ้ข้าว มึงเมาแล้วเหรอ ไอ้บิวเอ่ยเสียงยานค้าง มันพยายามดึงไอ้ข้าวที่หลับไปแล้วลุกขึ้นมากินเหล้าด้วย ก่อนจะหันไปปลุกไอ้ปาร์คที่เมาหลับไม่ได้สติเช่นกัน ไอ้ห่าเนี่ย มั่ง คออ่อนชิบหาย มันว่าเพื่อนสองคนที่หลับไปแล้ว ผมก็ไอ้เดย์นั่งมองหน้ามันปิบๆ ตุบ อยู่ๆไอ้บิวก็นอนหลับกลางอากาศ ทิ้งให้ผมนั่งมึนอยู่กับไอ้เดย์ เราหมดแล้วอ่ะ ผมหันมองไอ้เดย์ใบหน้าหล่อแดงจัดเพราะแอลกอฮอล์ เหล้านอกที่ไอ้ข้าวเอามาจากบ้านแรงใช้ได้เลย รสดี แต่แรงบาดคอไปนิด เดี๋ยวกูไปเอามาให้ใหม่ มันบอกพลางยันกายลุกขึ้นเดิน ผมนั่งมองมันตาปือก่อนจะลุกขึ้นตามหลังไอ้เดย์ กายแกร่งกำลังหาเหล้าที่มันเก็บไว้ มา กูช่วย ผมบอกมันเสียงยานค้าง พลางเดินไปนั่งลงข้างๆมัน ช่วยมันหาเหล้าที่มันเก็บไว้ มึงเก็บไว้ไหนวะ ผมถามพลางมองหน้าไอเดย์ กูเก็บไว้นี่แหละ มันบอกพลางหันมองหน้าผม เป็นจังหวะเดียวกับที่มันหันมามองหน้าผมพอดี ทำให้ตอนนี้ใบหน้าของเราอยู่ห่างกันเพียงฝ่ามือกั้น ลมหายใจร้อนเป่ารดใบหน้าของกันและกัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำให้เราเลื่อนหน้าเข้าใกล้กัน ริมฝีปากนุ่มสัมผัสกันแผ่วเบา จูบตอบกันโดยไม่มีใครยอมใคร ก่อนจะเป็นรสจูบเหล้าร้อนต้องการ ไอ้น้ำอุ่น มันเรียกชื่อผมแผ่วเบาต้องการ มือหนาคว้าเอวผมเข้าไปใกล้ กอดจูบรวมเลีย บีบนวดแก้มก้นเต็มมือ จนผมเองก็เริ่มเกิดอารมณ์ขึ้นมา ไอ้เดย์ อึ ฝ่ามือเรียวสัมผัสซุกไซเข้าใต้เสื้อนักศึกษา สัมผัสหน้าท้องมีมัดกล้ามเต็มมือ ก่อนจะผละใบหน้าออกหอบหายใจ ไอเดย์มองสบตาผมอย่างต้องการ ก่อนจะอุ้มผมเข้าเอว กดจูบเร่าร้อนต้องการ เพื่อนครับตั้งท้องให้กูหน่อย EP 5 อึก อาการปวดเนื้อปวดตัวพลันเล่นงานผม แสงแดดอ่อนๆลอดเข้ามาในห้อง ผมปือตาขึ้นช้าๆก่อนจะนิ้วหน้าปวดร้าว ทำไมร่างกายผมได้ปวดร้าวแบบนี้ หรือเมื่อคืนเมาแล้วไปหาเรื่องต่อยตีกับใครวะ โอ๊ย ผมร้องอุทานเสียงดังลั่น เมื่อพอขยับตัวก็พลันเจ็บร้าวไปทั่วทั้งเอว ทำให้ต้องนอนลงที่เดิม อย่าเสียงดัง เสียงคุ้นหูดังขึ้นข้างๆผมเบิกตากว้างหันมองทางเสียงที่ได้ยินไอเดย์นอนเปลือยเปล่าอยู่ข้างผม ใบหน้าหล่อดูหงุดหงิดมาก ทำไมมันถึงนอนเปลือยล่ะ ด้วยความสงสัยผมจึงเปิดผ้าห่มออกดู ก็พบว่าตัวเองนั้นเปลือยเปล่าไม่ต่างกันเฮี้ยผมร้องอุทานดังลั่นพลันลุกขึ้นนั่งอย่างลืมตัวทำให้คนที่นอนอยู่ข้างๆพลันตื่นมาพร้อมสีหน้าหงุดหงิด มึงเป็นไรเนี่ยเสียงดังทำไมไอ้เหี้ย โอ๊ย ผมถีบไอ้เดย์ตกเตียงดังตุบร่างกายเปลือยเปล่าลงไปนอนอยู่ที่พื้น มึงเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์กูตกลงจะท้องให้มึงไม่ใช่ให้มึงมาเอากู ผมบอกมันเสียงดังลั่นไอเดย์ชะงักนิ่งค้างไปพักใหญ่ สีหน้ามันฉายชัดว่ากำลังคิดก่อนจะเบิกตากว้างหันมองหน้าผมอย่างตกใจ เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วอะไรของมึงกูนี่ที่เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียตัวให้เพื่อนแล้วจะมีอะไรอีก แต่ก็ดีนะ คำพูดของมันดึงสติของผมให้กลับมารอยยิ้มเจ้าเล่ห์แต่งแต้มใบหน้าของมัน ไอเดย์เท้าคางมองผมด้วยสายตาไม่น่าไว้ใจ แบบนี้ก็ไม่ต้องทำกิฟได้รับน้ำเชื้อของกูเต็มๆจบคำพูดของมันผมหยิบหมอนปาใส่หน้าไอเดย์เต็มแรง ดีพ่อมึงอ่ะกูเสียตัวนะเว้ยแค่ครั้งเดียวเอง ครั้งเดียวก็เสียตัวแถมเสียให้เพื่อนอีก ผมกับมันตีกันอยู่พักหนึ่งจนเป็นฝ่ายผมเองที่เหนื่อยหอบเพราะร่างกายบอบช้ำจากฝีมือมัน แล้ว ไอ้พวกนอกห้องล่ะ พอเหนื่อยสติก็มาผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่านอกห้องนอนมีพวกไอ้บิวนอนตายห่าอยู่ เออว่ะ ไอเดย์ที่เพิ่งนึกขึ้นได้รีบลุกขึ้นเตือนความสูงวิ่งไปเปิดประตูห้อง ผมชะโงกหน้ามองตามมัน ไอเดย์ปิดประตูห้องนอน พลันหันมามองหน้าผมด้วยสีหน้าตื่นๆอะไรพวกมันรู้เหรอ ผมถามอย่างร้อนใจไอเดย์เดินมายืนตรงหน้าผม นอนตายห่าไม่รู้เรื่องเลย สภาพแบบนั้นต่อให้ดินถล่มก็คงไม่รู้เรื่อง มันบอกพร้อมใบหน้ากวนตีน คิ้วเรียวพลันกระตุกหลายครั้งถ้าร่างกายผมพร้อมเมื่อไหร่ผมจะกระทืบมันมึงวางใจเถอะ ห้องกูเก็บเสียง มันบอกพลางยกคิ้วกวนๆเหมือนภูมิใจนำเสนอห้องนอนมันมาก มากจนผมอยากเผาไอ้ห้องนอนเวรนี่ทิ้ง รอกูหายดีก่อนเถอะมึง ผมเอ่ยคาดโทษมันไว้ไอเดย์ยกยิ้มขำคำพูดของผม พลางเดินมาอุ้มผมขึ้นจากเตียง ทำเหี้ยอะไร อาบน้ำไง มึงอยากให้พวกมันเข้ามาเห็น สภาพของมึงตอนนี้เหรอ มันว่าพลางเดินเข้าห้องน้ำ ผมได้แต่จ้องหน้ามันอย่างหาเรื่อง ทำได้แค่นั้นแหละ ซา สายน้ำอุ่นไหลอาบร่างกาย ผมหลับตาแน่นเมื่อร่างกายเหนื่อยล้า แช่อยู่ในน้ำอุ่นมันฟินจริงๆนะ ติดที่มึงจะมาแช่กับกูทำไม ผมหันหน้ามองมัน ไอเดย์หลับตายกยิ้มสบาย ประหยัดเวลาไง ผมหลีตามองหน้ามัน จะโวยวายก็ใช่เรื่อง ยังไงก็ผู้ชายเหมือนกัน ติดแค่มันกับผมเพิ่งเอากันเมื่อคืน ตอนนี้สัมผัสของมันยังติดอยู่ตามร่างกายของผมไอ้ความเป็นชายที่ใครต่างติดใจ แม่งเอ้ย ไม่อยากยอมรับเลย ว่ามันใหญ่และเสียวดีจริงๆ นึกถึงของกูอยู่เหรอ ผมสะดุ้งตกใจเมื่อไอเดย์ขยับเข้ามากระซิบข้างหู ผมหันหน้ามองมันด้วยใบหน้าแดงจัด มือเรียวปิดหูข้างที่มันกระซิบ ไม่เว้ย ผมตะโกนออกไป พลันหันหน้าหลบสายตาจับผิดของมัน ไอเดย์นั่งจ้องผมด้วยสายตาพึงพอใจ มันนั่งมองผมอยู่แบบนั้นไม่ขยับไปไหน สายตาที่มันมองผม มันทำให้หัวใจผมเต้นแรง แปลกเกินไป เต้นแรงกับอีแค่มันจ้องเนี่ยนะ ช่วงบ่ายหลังจากพวกไอบิวตื่น มันก็ชวนพวกผมออกไปหาอะไรกินแก้แห้ง ซึ่งผมก็อยากไปหาอะไรกินเหมือนกัน เลยตอบตกลงไปกับพวกมัน ทั้งๆที่ร่างกายนั้นจะเดินยังเดินไม่ตรงเลย มึงเป็นไรวะ ไอ้ข้าวถามพร้อมใบหน้าสงสัย ผมได้แต่ยกยิ้มแห้งๆให้มันไป กูลื่นล้ม ฮะ มันทำหน้างง ผมไม่ได้ตอบอะไรมันไป และพยายามเดินให้ปกติที่สุด ส่วนไอ้เดย์มันมองผมด้วยรอยยิ้มกวนตีน ผมชูนิ้วกลางด่ามันแทนคำพูด และเดินคู่ไปกับไอ้ข้าว ที่หันมองสาวไม่สนใจเพื่อน พี่เดย์คะ ระหว่างที่พวกผมกำลังเดินหาร้านอาหาร ก็มีเสียงแสบแก้วหูดังขึ้น หญิงร่างบางอกใหญ่ ใบหน้าสวยผิวขาว วิ่งตรงมาหาไอ้เดย์ เธอกอดไอ้เดย์แน่นเหมือนไม่เคยเจอกันมาก่อน เพิ่งคิดถึงพี่เดย์มากๆๆๆๆเลยนะ ใบหน้าสวยทำหน้าอ้อน เอาอกใหญ่ถูท่อนแขนแก่งไปมา ไอเดย์ทำหน้าเบื่อหน่าย พยายามแกะท่อนแขนเรียวออกจากเอวสอบ พึ่ง ออก มันกดเสียงต่ำในลำคอ สีหน้าเริ่มหงุดหงิดเต็มทน เพิ่งคิดถึงพี่เดย์อะ แต่ไอเดย์ไม่คิดถึงเธอนี่ ผมเอ่ยบอกทันที พึ่งหันมองหน้าผมด้วยสายตาเอาเรื่อง พึ่งคงพุ่งมาตบผมไปแล้ว พี่น้ำอุ่นเกี่ยวอะไรด้วย ผึ้ง ไอเดย์เอ่ยต่ำในลำคอ ท่าทางของมันดูไม่พอใจมาก ทำให้ผึ้งยอมผละกายออกห่างเพียงนิด พี่เดย์อะทำไมทำกับผึ้งแบบนี้ ไม่มาหาผึ้งบ้างเลย ผึ้งน้อยใจนะ ผึ้งยังคงพยายามมาอกใหญ่ ถูอ้อนไอเดย์ไม่เลิก หากแต่ไอเดย์ก็ไม่สนใจ มันหันหน้าหนีไปทางอื่น ทำให้ผึ้งงอน และหันมาจ้องหน้าผมแทน เมื่อไหร่พี่จะมีแฟน แล้วปล่อยพี่เดย์ไปสักที ผมเบิกตากว้างด้วยความงง ไอเดย์จะมีแฟนไม่มีแฟน มันเกี่ยวอะไรกับผมวะ ผึ้ง เธอจะก้าวร้าวไปแล้วนะ ไอเดย์เอ่ยว่า ผึ้งเม้มริมฝีปากแน่น สีหน้าเหมือนจะร้องไห้ ก็ผึ้งรักพี่เดย์อะ แต่พี่ไม่ได้รักผึ้ง มันบอกคนตรงหน้าชัดเจน ผึ้งไม่ยอมหรอก ผึ้งจะพยายามทำให้พี่เดย์รักผึ้งให้ได้ เอ่ยจบก็หันหน้ามาจ้องผมอย่างเอาเรื่อง สายตาของเธอเหมือนอาฆาตแค้นผมมาก ก่อนจะเดินจากไปรวมกลุ่มกับเพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอะไรให้ ก็แค่ชอบขัดคอผึ้ง เวลาเข้ามาเกาะไอเดย์ ผมเห็นแล้วรำคาญแทนว่ะ ผึ้งจะฆ่ากูไหมวะ ผมหันไปคุยกับไอ้บิว ทางนั้นพยักหน้าเห็นด้วย พลันกอดคอผมเดินนำไปก่อน ไอเดย์ กูว่ายายผึ้งอะไรนั่น น่ากลัวขึ้นทุกวัน ไอ้ปาร์คเอ่ยบอก จะให้กูทำยังไง สะบัดเท่าไหร่ก็สะบัดไม่หลุด เกาะกูยิ่งกว่าทุกคนอีก ไอเดย์บอกพลางส่ายหน้าไปมา ก่อนจะเดินมากอดคอผม หรือกูต้องหาเมียเป็นตัวเป็นตน เอาไว้ไล่คนพวกนั้นดี มันพูดพลางหันหน้ามองผม พร้อมรอยยิ้มกวนตีน ไปหาไกลๆเลย ผมบอกมันพลางดันหน้ามันให้ออกห่าง แต่ยิ่งผมดัน ไอเดย์ยิ่งเกาะผมแน่นมากขึ้น ทำตัวเหมือนผึ้งไม่มีผิด ออกไป มึงจะเกาะกูทำไมนักหนาวะ กูหนาวอ่ะ ใบหน้าหล่ออ้อนเหมือนผู้หญิง ถ้ามันอ้อนคนอื่น คงหลงมันน่าดู แต่นี่เป็นผมไง รู้ไส้รู้พุงมันหมด รู้ว่าสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ย มันตอแหล ร้อนจนจะสุกอยู่แล้ว ไอสัตว์เดย์ กูร้อน ผมตะโกนใส่หน้ามันเสียงดัง แทนที่มันจะหงุดหงิด แต่กลับหัวเราะชอบใจ แล้วกอดคอผมเดินไปตามทางเรื่อยๆ ไม่สนใจว่าผมจะพยายามแกะมือมันออกมากแค่ไหน ยิ่งแกะ ไอเดย์ยิ่งเกาะ น้ำอุ่นจ๋า กูหนาวจังเลย หนาวพ่อง ร้อนจะตายห่า